อะไรอะไรเธอแซวเพื่อ เขาไม่ใช่ครับไม่ใช่ของเขาครับเขาใครไม่รู้พิมพ์ครับ
สนุกไปวะเนี่ย
สรุปคนดูเหมือนพวกมึงมึนกันจริงๆนะกูว่านะมึงน่าจะมึนกันจริงๆแหละ ตอนแรกกูคิดว่าแกล้งมึนแต่ตอนนี้มึงว่ามึงเริ่มมึนกันจริงๆละ
มีท่าอื่นอีกเหรอ
ฮัลโหลแบ็คเปิดเพลงอะไรดิแบ็ค วางเพลงหน่อยวางเพลงหน่อย
ไม่เอา
เอ้าเป็นไรเนี่ย
เอาใหม่นะถ้า78ใหม่นะนับพร้อมกันนะนับพร้อมกันนะแบ็คนับพร้อมกันนะ ซ้ำนะซ้ำนะ
อะไร
78 78 78มีมา 78
ลูกพี่ท่าไหนเนี่ย
ไง76 เราทำ 76 ไง
78 78นะเรา 78นะ78นะ1 2 3ฮะ ถ้าเต้นมี
อ้าว เออว่ะ
ฮัลโหลมึงเอาดิมึง
เอาใหม่ได้
ได้
ไปด่าพี่มาลีดิเอาดิ
มีได้ เดี๋ยวให้แบ็คเป็นเพลงก่อนให้แบ็คเป็นเพลงก่อน
มึงไปด่า
เรารำอยู่
แบ็คเป็นเพลงนะ
พี่มาลีดิไป
แล้วรำจริง
โอเคมา 78นะ
เอาดิ ที่มึงเคยถามที่มึงเคยด่ากูอ่ะน่ะ
78นะ
ไปดิ
1 2 3สวย
แดงไหมเนี่ยไม่แดงนะ
ไม่แดงมีอันนี้ไม่น่าแดง
อะไรน่ารักมากครับพี่มาลี
อะไรมาในแบ็คท่านฮุกเนี่ย
ตอนพี่มาลีทำแม่งบอกน่ารักตอนกูทำแม่งบอกกูเป็นควาย
คืออะไร
มา เย้แล้วแม่งเข้ากันตรงนี้พอดีแล้วไอ้ท่าเนี่ย
จะฟาวเลย แล้ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนักบอลนักบอลนักบอลพร้อมลงสนามนะ
นี่ลูกพี่ดูข้างหน้าลูกพี่ดูข้างหน้าดิข้างหน้าเขาว่าพร้อมกันนะลูกพี่ข้างหน้าพร้อมกันนะ
ไหนถ้าเราเหรอเออ74 74
ตอนข้างหน้าพร้อมกันนะน้องฮัลโหล
สี่
อันนี้หางเครื่องที่เดียวกันนะ
ตามแล้ว หันไหมหันออกหันออกหันออกบ้าน
ฮัลโหลตีไอเซลฟี่ลงทวิตหน่อย แบบชิวๆอ่ะ
พี่ถัดก่อนดิลูกพี่ นักบอลหน่อยสวย
ไปจับกลุ่มดีกว่าเนี่ยกูคนจะไม่พอไหมเนี่ยได้กี่ลูก
ฮัลโหลข้างล่างเหมือนกายภาพบำบัดเลยอะข้างหลังอะ
74ครับ
ในวันที่โตล้มผมขอกระทืบซ้ำ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นท่า7 7 6พร้อมกันนะ7 6พร้อมกันนะซ้ำนะซ้ำนะหนึ่งสอง
เอ้ย
ซ้ำ
อะไรนะ
ท่าอะไรนะ
โอ้โหมึงไม่ถามความพร้อมเลยอ่ะเพื่อนมึง
โอเคโอเคไม่ 7 6พร้อมกันนะถ้า7 6นะถ้า7 6นะหนึ่งสองสามชอบมาสิข้างหลังอยากมีส่วนร่วมนะอยากมีส่วนร่วมนะอุดมนะ เอ้า
เอา
โอ้นิสัยไม่ดีว่ะไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โหย
โอ้นิสัยโคตรไม่ดีเลยอะดูดิ
เลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
มีอยากมาเป็นโรคนะมีนิสัยไม่ดี
เอากับเขาด้วยเหรอครับ
จับกลุ่มไหม
เขาที่เอากับเขาแล้วเหรออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูท่ากูดิ
ลูกพี่มาถ้า7 4พร้อมกันนะแบบว่าหันหน้าออกหน้าบ้านนะหันหน้าออกหน้าบ้านนะ7 4พร้อมกันนะ
โอเค
มา7 4พร้อมกันนะหันหน้าออกหน้าบ้านนะซ้ำเอานะซ้ำเอานะถ้า7 4นะเอ้ยมาต่อแถวดีเอสมาต่อแถวเอส7 4 7 4แนวเดียวกันแนวเดียวกันสวย7 4พร้อมกันนะซ้ำเอาเลยนะหนึ่งสองสามสวยแก๊งเราเอาจริงอะ
อ๋อมันคือท่าที่พี่โกดเต้นนี่หว่าใช่ปะวะคนดูใช่ปะไอ้ที่เต้นใน TikTok ปะวะใช่ไหม
วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง
ถูกลูกพี่พูดถูก
วันนี้คุณโดนเบรกบูทแล้วหรือยัง
ยังคนนี้ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยโดน
เย็ด
แก๊งเรามีแค่นี้หรอมันเล่นระดับมันครบกี่ตี้เนี่ยมันเนี่ย
อย่างมากก็น่าจะสองตี
อ้าวอ้าววิ่งไปไหน
สองตี้
โดนปะเนี่ย
ไอ้อ้าว
ฮัลโหล
เอ้ยใครแดนโดนไม่ได้ใครแดนโดนไม่ได้หรอ
ใครเลื้อนอ่ะ
โดนไอ้เหี้ย
ปิดปิดปิด
เฮ้ยเปล่าเฮ้ย
ไม่มีรีมิกเลยอ่ะ
ทำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
รอแม่มึงอ่ะ
มันต้องเพลงไอ้นี่ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยมันต้องวิ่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 งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่
ไอ้บัตรไอ้บัตร
อร่อย
ปัญญาอ่อนละเอาว่าไงเพื่อน
ไอ้บัตรแต่จริงๆแล้วใครด่าแม่มึงกูเขาที่กูได้ยินมาคือมึงไม่ยอมคนไม่ใช่หรอ
สามแดนซี่กูเป็นคนนำแอโรบิกกูเป็นคนนำแอโรบิกครับลงจากเวทีด้วยลงจากเวทีครับ
ไอ้พวกเราไอ้
เบียวเป็นครูเลยอ่ะ
ฮัลโหลเราขอเป็นไอ้นี่ด้วยได้ไหมเพื่อน
ครูรอท่านไหน
เบบี้แดนซ์สามเอ้ยเบบี้แดนซ์สามบีสี่
สามคนอ่ะ
โอเค78พร้อมกันนะ
ตัดนะพี่เนาะ
อะไรนะ
3 4หรอ
กันนะ
78 78
นับอ่ะ
ค่าอะไรนะเพื่อน
กดตอนซ้ำเหรอ
มา
กดตอนซ้ำไหม
1 2 3 1 2 3
กดตอนซ้ำกดตอนซ้ำ
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
ไม่มีเพลงเลยเหรอเพื่อน
โหล
เพลงหน่อยดิ
จัดอ่ะ
ข้างบนหน่อยเต้นตามข้างบนหน่อย
โหลเงียบจังอ่ะ
โหลเพลงหน่อยโอ้เพลงไม่ได้อีกใช่ไหมเพลงได้ไหม
โอ้เพลงหน่อย
ไม่ได้ต้องเป็นรีมิก
ไม่ฟ้ามึงกิฟลำโพงให้ได้ป่ะเอาลำโพงมาดิ
เล่นอะไรพี่เล่นอะไร
เลข8
เฮ้ยเหมือนมีคนจะเลื้อนน่ะโหล
ตอนยา
โหลมีคนจะเลื้อนอ่ะ
ปล่อยตอสสวยรู้นะว่าต้องทำไง
พี่ส่งมาให้ผมได้ไหม
ตรงไหนตรง
โอ้โห
โอ้ยเอ้ย
แล้วเลื่อนมันลดเนี่ย
แล้วเรื่องมันลดแล้วต้องไป airdrop อีกนะโอ้
เออแล้วก็ต้องปั๊มเพลแล้วก็เสียของแก๊งอีกเนี่ย
ต้องไป airdrop เนี่ยตอสโอ้
รู้ความไหมวะ
ตอสตัววุ่นวายตัวสร้างความวุ่นวาย
เข้าตีจัดตีดีกว่า9 ทีเองที่ลืมดูเนี่ย
โอเคเออจัดตีจัดตี
เข้าตีก่อนเข้าตีก่อนเร็ว9 ทีเองเฮีย
เฮ้ยไอ้เฮียแม่มึงตายไงสัตว์ไอ้เฮีย
จัดบ้านพี่จัดบ้านจัดบ้าน
มึงดีๆดิไอ้บัตร
เฮ้ยเอาเฮ้ยเพื่อน1-1กันนะไม่1-1นะ1-1นะฮัลโหลพร้อมไหมเนี่ยบาง
ได้กูพร้อมหมดแหละ
เอาดิเอาหลังไอ้ดอบนะฮัลโหลฟิวฟิวฟิวอยู่ไหนวะฟิวฟิวฟิวมีมวยคู่เอกเพื่อน
ใครอีกแล้วอ่ะ
ไอ้บางไก่ไอ้บางไก่บัตรมันเท่าไหร่เดิมพันมาคุยเดิมพันหน่อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมยังไง
เดิมพันเท่าไหร่คนละ500,000ไหมขำๆเอาไง
เดิมพันปืนเอาป่ะเดิมพันปืนเอาป่ะเดิมพันปืนเอาป่ะปืนเอาป่ะปืนเอาป่ะ
เอ้ย
มีกับไม้
มีกับไม้เพื่อนเอาไงฮัลโหลวงนอกพร้อมแทงนะถ้าวงในพร้อมอ่ะ
พร้อมรับนะพร้อมรับนะพร้อมรับนะ
คนละ500,000กิฟให้คนกลางเหมือนเดิมใครชนะรับไป 1M
ไอ้บัตรเอาไหม
เอาไว้เอาไว้
5 วินก่อนไป
ได้หมดด้วย
ไอ้นี่เรื่องเลย
คืออะไรทำอะไรวะ
หมายปากฉลามไม่มีปั๊มเกาะ
ไอ้บัตรอยากเล่นอะไร
เทนนิ่ง
ไอ้บัตรอยากเล่นอะไร
ได้หมด
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้บัง
กูได้หมด
อุ้ย
อ้าว
เอาแล้วไงล่ะเอาอาวุธเลยไหมล่ะพี่
มี5 วินหลังจบ airdrop บ้านเจอกันเทนนิ่ง
ไม่เอางี้ไหม
ไม่ไอฟิวมึงให้มันไปกดตังค์มาให้มึงก่อน
ไม่เพิ่งเอางี้เดิมพันเท่าไหร่เดิมพันเท่าไหร่มึงอยากเล่นเท่าไหร่
500,000ใครชนะรับ
ไม่เผื่อมันอยากเล่นล้านนึงไงเพื่อน
แต่
กูไม่ตังค์อยู่นิดเดียวกูไม่ตังค์อยู่
300,000
เลยครับไปกดมาคิดเลยไป
เอาพี่บัตรมี300,000เอง
ไอ้บัตร
ไป300,000ยังไงแน่บัตรไป300,000
ไอ้บัตรมี300,000จริงเหรอ
เออไม่กูเก็บตังค์ขึ้นปืนไม่อยากใช้เยอะ
เอา
เอานี่กลัวแพ้นะ
กลัวแพ้นะกลัวแพ้นะกลัวแพ้นะ
แต่มั่นใจตัวเองนะพี่
มา
พี่ฟิวจ่ายเงินแก๊งเลยพี่
มาตายบางหน่อยตามบางหน่อยมาจ่ายตามหน่อย
ฮัลโหลไอ้บัตรเอาอย่างนี้ไหม่ล่ะ3 วินอะไม้3มี3ไหม่ล่ะ
9 6
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไม้สามมีสามไหมล่ะ
3 9
เอางั้น600,000นะ
3มี3นะ9 6 3
เล็ก
ใครชนะรับ10,000เอ้ยรับ1 ล้าน
นับเท่าไหร่เนี่ยพี่นับเท่าไหร่กันเนี่ยนับเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ฟิวกูอยู่ที่ไหนเพื่อน
ยังเป็นจับกลุ่มรอเลย
โอเคโอเค
รับเลยคนละ500,000ชนะรับ1 ล้าน
คนละครึ่งได้ไหม
อุ้ยหลัง airdrop นะหลัง airdrop นะครับ ฮัลโหลประกาศลงหน่อยเพื่อนมวยคู่ใหญ่ประกาศหน่อย
ถ้าไม่เดี๋ยวประกาศหลัง airdrop บ้านจะบอกว่าถ้าสมมติว่าไอ้บังชนะมีดหรือ แล้วไอ้บัตรชนะไม้นับแต้มต่างนะสมมติว่าไอ้บังชนะมีด 3-1 แต่ไอ้บัตรชนะไม้ 3-2 เท่าไหร่บังชนะนะเพราะว่าแต้ม win รวมกันไอ้บัง
โอเคโอเคโอเค
ชนะโอเคไหม
ฮัลโหลเพื่อนเราต้องประกาศลงใน
ประกาศหลัง airdrop บ้าน
โอเคโอเคจะได้มีคนมาแทงเยอะนะ
airdrop บ้านก่อน
พูดเลยว่ะเฮ้ยรับยากว่ะ
ฮัลโหลแล้วว่ามีคนใดคนหนึ่งไม่มาเหรอเพื่อน ฮัลโหล
คู่เอกคู่เดียวพี่คู่เอก
ฟิวจ่ายเงินแก๊งหน่อย
ถ้ามีแต่คนใดคนหนึ่งไม่มาเพื่อน
ไม่มาก็ริบตังค์ล้านหนึ่งเลยไง
โอเคโอเคแจ้งนะถ้าไม่มาริบตังค์ล้านหนึ่งนะเพื่อน
ถ้าไม่มาอีกฝั่งได้นะ
ไม่กูถาม
เหลือ5 นาทีแล้วเพื่อน
เจอตาลาลา
มันมีท่ารั่วๆอีกปะวะต้องเลขไหนวะ
70 บวกอะพี่รวมหมดเลย
70 บวกโอเค ไอที่เบบี้ช็อปเนี่ยนะ
ใช่
สวยสวยลงเดิมพันนะสวย
จับกลุ่มหน่อยทำไมมีแค่2กลุ่มเองจับกลุ่มจับกลุ่มจับกลุ่มอย่าเพิ่งเล่นจับกลุ่มก่อน จับกลุ่มไอ้คิมมาจับกลุ่มคิม อยู่นี่แหละยืนตรงนี้แหละไอ้ฟาวมาดิฟาวมายืนไอ้กลุ่มกูเหลือแค่นี้เองเหรอ
เออหรือมันอยากเล่น55วะ
เบลไอ้ดุกไม่อยู่
เดี๋ยวค่อยไปถามมันเดี๋ยวค่อยไปถามมัน
ฟิล์มไม่อยู่
พี่ลูน
คีรูนไม่อยู่
พี่คิว
ที่เราหน้าต้องสลาย กลุ่มนี้กี่คน2 4 6 7กลุ่มเนี้ย
ขับพี่โกป่ะพี่โกมาไหมอ่ะ
ขาชาลี
ไม่มา
อยู่แล้ว ไอ้ลีปืน3คิมเข้าไปเลยคิมเข้ากลุ่มนี้คิม กลุ่มนี้กลุ่มนี้ไอคิมอันนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้คิมคิมไปปืน3เมลี
โอเคออกเลยไปวัว
กลุ่มนี้
ด้วย
กลุ่มนี้นี่คน
7
2 4 6 7ใช่ปะ ขาดใครบ้างโก1 8
โกโบ พี่เผา
ใครนะ
ดูท่าที่ยำปั่น
ไอ ตอสกับไอ้กลุ่มนี้ แล้วก็เดี๋ยวไอทิวอีกคนอยู่กลุ่มมึงครบ10พอดี
ลูกนี้วัวนะปกติ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวยาที่เขาไปวัวแล้ว
วัวแล้วเหรอ
เราเล่นในเมืองอะ
ฮัลโหลไปตีวินร้อยดิน้องเมือง
ฮัลโหลไอ้ฟาวแล้วกูฟังน้อง
โอเคโอเคพี่โอเค
เพราะมันแหลกกับเพื่อน
ไม่งั้นไปงั้น
ฮัลโหล
ที่เราไปองุ่นที่เราไปองุ่น
ไปด้วย
พี่เบลไปไหน
ด้วย
รถกูมานี่ว่า
รถมาอ๋อ
พี่มารีไปด้วยตีเราอ่ะลูกประชาชนนะตีเราอ่ะไปเลย
ถามที่วางลมไหนอ่ะไม่ได้เข้าวอลนะ
โหล
พี่ฟิวอยู่ที่เรา